ศูนย์วิทยาศา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สตร์ เพื่อการศึกษา
สารพัดช่าง
เพื่อประชาชน
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง
ศูนย์วิทยาศา สตร์ เพื่อการศึกษา
ภูมิใจเสนอ คำเตือน รายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เหมาะสำหรับพ่อบ้าน แม่บ้าน ผู้สูงอายุที่ต้องเป็นช่างจำเป็นโดยไม่ตั้งใจ หรืออยากศึกษาเนื้อหาด้วยตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการตามลำพัง
สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทำชั้นวางของง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ในที่นี้ครูจะทำทั้งหมดอยู่ 4 ชั้นนะครับ เหล็กฉาก 1 เส้นนะครับ มีความยาวอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ตัดออกมาทั้งหมด 12 เส้น แล้วก็ด้านขวางนะครับ ให้ตัดความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ เราจะตัดทั้งหมด 8 เส้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำเหล็กฉากนะครับ ขนาด1.50 เมตรนะครับ มาวางเป็นคู่ขนานกันนะครับ แล้วก็ขวางด้วย เหล็กฉากขนาด 40 เซนติเมตรนะครับ เพื่อทำเป็นขา 1 ด้านก่อน เราจะทำแบบนี้นะครับ ทั้งหมด 2 เส้นนะครับ หรือว่า 2 ขานะครับ ครูใช้การ ขันโดยใช้สว่านเอานะครับ ในที่นี้ ตอนนี้ครูก็ทำถึงอันที่ 2 แล้วนะครับ ครูก็ทำการยึดน็อตเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ครูก็จะนำแผ่นเหล็กฉากนะครับ ขนาด 150 เซนติเมตรนะครับทำการขวางนะครับ เพื่อแบ่งเป็นชั้นนะครับ เราจะเริ่มทำจากชั้นแรกกันก่อนเลย หลังจากนี้ก็จะทำการยึดน็อตให้แน่นนะครับ เหมือนเดิม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปต่อไปนักเรียนอยากให้ครูทำอะไรนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ครูจะมาตอบให้ทุกคลิปและคอมเมนต์นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแฟนเพจ Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ